งานคือเงินเงินคือคุณค่าของชีวิตนะคะ ปัจจุบันเงินสำคัญ เพราะชีวิตเราอยู่ที่นี่ได้เพื่อเงินครอบครัวดูแลด้วยเงินนะคะ จากคนต่างแดนเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลงรถเมล์แล้ว วันที่ 4 มกรานะคะ ฝนตกหย่อยๆ เอาหมวกใส่แล้วกันเนาะ ยังไม่แจ้งเลย วันนี้รถมาสายนะ 8 โมงแล้วนะเนี่ย สวยงามนะคะ อีแจ๋วสู้งานอีกตามเคยนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เรามีงานทำนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เราได้ดูแลครอบครัวนะคะ จงภูมิใจเถิดที่เราได้มาอยู่ต่างแดนพี่น้องจ๋าเนาะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ชีวิตเราเมื่อก่อนทุกข์ยากลำบากนะคะ วันนี้เราได้มีงานทำ เราได้ช่วยเหลือครอบครัวด้วยตัวเอง มันเป็นอะไรที่สุดยอดเนาะในความรู้สึกของยายจ๋านะคะ ภูมิใจในตัวเอง ไม่ต้องรอขอเงินใครนะคะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดวางแผนที่จะคิดยังไงจะหาข้อมุมไหนที่จะบอกเปลาะสามีเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ฟังแล้วก็เหนื่อยใจเนาะ <laughs> แต่ว่าเข้าใจนะคะ เริ่มต้นแรกๆสาวที่มาอยู่ใหม่เนี่ยเราต้องมีเทคนิคนิดนึงธรรมชาตินะคะ ปูพื้นฐานเริ่มต้น เราก็ต้องพึ่งเขาก่อน เนาะ พึ่งเขาก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่มีงานทำเราต้องหาเทคนิคหาลู่ทางหาการพูดคุย เพราะชีวิตของเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างแดน ก็หวังที่จะช่วยเหลือครอบครัว อันนี้หัวอกเดียวกันเลยนะคะ หัวอกเดียวกันเลย แต่ว่า เราก็ต้อง รู้จัก1จังหวะนะคะ 2รู้จักพูดนะคะ 3ถ้าเราพูดคุยเคลียร์กันมาตั้งแต่แรกยายจ๋าว่าเริ่มต้นพื้นฐานแรก การช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยไม่น่าจะยากนะคะ 4อย่ามากจนเกินไป 5นะคะ อย่าเพิ่งถามเอ็กซ์ตร้า <laughs> ก็คืออย่าเพิ่งขอเพิ่มในช่วงใหม่ๆประมาณเนี้ยเขาให้เท่าไหร่ก็จงภูมิใจในเท่านั้นก่อน ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะ แล้วอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทุกๆคนก็ส่วนมากก็จะ save นะ save ของตัวเองก็คือ ส่วนที่สามีให้ซื้อกับข้าวกับปลาหรือส่วนที่ใช้จ่ายของตัวเองเพื่อเก็บไว้นะคะ อันเนี้ย ส่วนมากเลยเนาะสาวใหม่ๆที่ไม่ได้ทำงานหรือว่าพี่ๆที่ สามีไม่ให้ทำงาน เพราะว่าต้องดูแลลูกนะคะ ก็จะ save ส่วนตัวเองเพื่อที่เก็บไว้ กับตัวนะเพื่อฉุกเฉิน เพราะเรารู้ปัญหานะทางบ้านเราเนาะเชื่อเลยว่าทุกคนรู้ปัญหาทางครอบครัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะยามพ่อแม่เจ็บป่วย ลูกหลานเป็นนั่นเป็นนี่ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เราเตรียมพร้อมเสมอเนาะแต่ ถ้าเมื่อไหร่เราได้ลุกขึ้นสู้อย่างเงี้ย <laughs> ลุกขึ้นทำงานแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอิสระในหัวใจ 1 สบายใจนะคะ 2 เนาะ ไม่ทำให้สามีเดือดร้อนนะคะ 3 มันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้ว่าเนาะ เรามีความสามารถมากมายนะคะเราทำได้ ถ้าไม่ดูถูกงานนะ ชีวิตเมียฝรั่งใครๆก็อยากเป็นคุณนายแต่มาอยู่ต่างแดนคิดจะไปทำงานออฟฟิศหรอ ปริญญายังไม่ได้ทำเลยพี่น้องจ๋าถ้าไม่มาเรียนเพิ่มนะคะเนาะบางคนอาจจะจบสายตรง นะคะเขาก็มีโอกาสเนาะมาอยู่เมืองนอกแต่บางคนที่รีบช่วยเหลือครอบครัวงานอะไรก็ต้องเอาก่อนงานยอดฮิตของเมียฝรั่งก็ทำความสะอาดงานนวดร้านอาหารนะคะ3อย่างนี้คืองานยอดฮิตที่หาง่ายเนาะงานนวดนี่ก็ต้องมีงานฝีมือ เรียนมาจากเมืองไทยอันนี้มีโอกาสดีมากๆเพราะ เธอเขาเรียกว่าเรามีโอกาสได้หาจ็อบพิเศษกับคนไทยด้วยกันนะเพราะฉะนั้นถ้าสาวๆเนาะคิดจะมาอยู่ต่างแดน ลองนะคะ1เสริมสวยเราอาจจะมาเลาะตัดให้เพื่อนคนไทยนะคะ2งานนวดเนาะการแต่งตัวเสริมสวยอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่พิเศษเหมือนกันนะคะมาอยู่ที่นี่เสร็จแล้วพอมาถึงอ่ะ เราก็พยายามที่จะเอาความรู้เอาภาษาให้เต็มที่นะคะแล้วเราค่อยก้าวเนาะถ้าช่วงแรกสามียัง support อยู่พยายามนะคะความรู้คือสิ่งสำคัญเพราะรุ่นยายจ๋าเนาะรุ่นยายจ๋าเก่าๆ <laughs> หลวงเขาไม่บังคับแต่ปัจจุบันนี้หลวงบังคับแล้วนะคะ หลวงบังคับแล้วนะคะกับการเรียนต้องรู้ประเพณีภาคอะไรของเขาเหล่านี้ ยายจ๋าโชคดีตอนนั้นแต่สามีบังคับอยู่5 เดือน6 เดือน6 เดือนอาทิตย์ละวัน3 ชั่วโมง <laughs> เพราะตอนนั้นเราคิดแค่ว่าฉันจะทำงานฉันก็ได้งานแล้วก็งานกับคนไทยใช่ไหม ร้านอาหารไทย ก็ไม่สนใจนะจนสามีนี่เข็นมากบังคับมากนะคะชงกาแฟให้ที่นอนผลักดันไปส่งถึงหน้าโรงเรียน <laughs> แต่พอเราได้ออกมาสัมผัสหรือทำงานกับฝรั่งเราก็จะได้ความรู้ไปในตัวนะคะการทำงานกับคนไทยเราก็อบอุ่นเนาะคนไทยก็อยากอยู่พูดคุยเหมือนคนไทยอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ คนไทยจะกลัวกับการที่ก้าวมาทำงานกับฝรั่งแต่พอเราเข้ามาทำงานกับฝรั่ง ฮัลโหล Happy New Year <laughs> พอเราเข้ามาทำงานกับฝรั่งแล้วเราจะได้ภาษานะคะ
Hello, Happy New Year! <laughs>
เราจะได้ภาษาหนึ่งเนาะได้โอกาสพูดคุยได้เพิ่มเติมอ่ะยายจ๋าเนี่ยภาษาไม่ได้เลยนะแรกๆนะคะอังกฤษก็ไม่ได้ก็จะมาได้กับเพื่อนที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นี่คือเขาเป็น เพื่อนฟิลิปปินส์เขาพูดภาษาอังกฤษกันเราก็จะได้ภาษาอังกฤษไปกับเขานะคะคำพูดนะเราใช้ความจำเนาะ การเขียนก็ยังไม่ได้เรื่องอยู่ดีเสียงเราถึงแม้จะไม่ได้นะคะแต่ว่าเราเข้าใจอ่ะพยายามที่จะเข้าใจโดยที่ ไม่ให้เขามองว่าเราหน้าโง่จนเกินไปนะคะการอยู่เมืองนอกเนาะแต่หนึ่งสิ่งสำคัญการเรียนรู้ยายจ๋าบอกเลยว่าอย่าอายที่จะถาม อย่ากลัวที่จะเดินหน้านะคะ เพราะเรา ไม่กล้าเราก็จะไม่ได้ภาษานะคะ ถ้าเราไม่กล้าลุยเราก็จะไม่มีโอกาสนั่นคือสิ่งสำคัญไม่มีอะไรที่น่ากลัวนอกจากความรู้สึกของเราแล้วพี่น้องคะเนาะวันนี้ก็ เป็นวันที่ 4 มกรานะคะพ.ศ. 2565 เนาะก็อยากบอกทุกๆคนว่าสู้ๆนะคะชีวิตเรามีค่านะคะสร้างได้ทำได้สู้ได้ด้วยตัวเรา อยู่เมืองสวรรค์เห็นไหมแต่เราชนชั้นติดดินนะอย่าได้แคร์นะคะ จริงๆแล้วอยู่เมืองนอกเนี่ย สิทธิเท่าเทียมกันแต่ว่าอยู่ที่เรา ว่า จะยืนเลิศเชิดให้เขาดูหรือว่าจะหงอยเหงาอยู่ใต้เท้าฝรั่งนะคะมันอยู่ที่เราจริงๆจริงๆนะคะการทำงานที่นี่แม้ทำงานทำความสะอาดเนาะ สวัสดิการคุณค่าเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันเพราะเราเป็นคนเสียภาษีในประเทศเขาเราไม่ได้มาเป็นภาระให้กับประเทศเขานะคะนี่คือหัวใจสำคัญเนาะจงภูมิใจจงกล้าเดินนะคะอย่าให้ คนที่เราเรียกว่าสามีขู่เราได้จนเกินไปถ้าเมื่อไหร่เขาขู่เราได้ความเคยตัวของเขาจะทำให้เราไม่มีความสุข เนาะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยู่แล้วเทียบเท่าเหนื่อยแค่ไหนเราก็มีพลังที่จะสู้แต่ถ้าอยู่แล้วโอ้โห งานก็ต้องทำอยู่เหมือนทาสทำอะไรก็ไม่ได้อันนี้ควรคิด ให้ดีกับตัวเองนะคะควรคำนวณเลยว่าทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นกับตัวเราเนาะเพราะอะไรเนาะย้อนมองนะคะย้อนมองโอกาสเป็นของเรา นะเรามีสิทธิ์เลือก เหนื่อยแล้วเราต้องได้คุณค่าในสิ่งที่เราเหนื่อย อยู่ที่นี่ในเมื่อเราเลือกที่จะมาอยู่กับเขานะคะ เราก็ต้องได้คุณค่าคำว่าเมียเนาะ คุณค่า คำว่าคู่ครอง ใช่ไหมเจ็บป่วยไม่ดูแลอันนี้นี่ยายจ๋าเดือดเลยนะคะมีพี่คนหนึ่งที่ว่าเธออย่ามาตายในบ้านฉันอันนี้เดือดเลยนะคะชีวิตคู่ครองมาอยู่ไกลบ้านถ้าสามีไม่ดูแลเนี่ยโอ้โหบอกเลยเศร้าสุดใจเอาไว้ทำไมหาใหม่ดีไหม <laughs> อันนี้พูดถึงเนาะพูดถึงฟังคลิปพี่มาดามบูนะอันนี้จริงๆนะคะการปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับสาวๆเนี่ยยายจ๋าจะย้อนถามก่อน ไอ้ที่เหนื่อยๆยากลำบากทนอยู่เนี่ยเพื่ออะไร นะคะย้อนถามเลยว่าทนอยู่เนี่ยเพื่ออะไรนะคะอยู่แล้วได้ในสิ่งที่ตัวเองยังต้องการอยู่ไหม หรือว่าทนเพื่อหาทางออกนะคะทนเพื่อที่จะเราหาทางไปหาโอกาสให้กับตัวเองอันนี้จะต้องทนนะคะเอาแบบฉลาดนิ่งๆเนาะนิ่งๆใจเย็นก้าวทีละขั้นตอนอันนี้จำเป็นที่สุดนะคะในต่างแดนนะคะเพราะว่าไม่เหมือนเมืองไทยที่จะหิ้วกระเป๋าไปวางตรงนั้นตรงนี้และการเลิกกับฝรั่ง เราต้องมีสติอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะถ้าเราก้าวออกไปแล้วเขาฟ้องก่อนเราแย่นะคะอันนี้คือกฎหมายของที่นี่เพราะฉะนั้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นพยายามที่ศึกษาและพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆรุ่นเก่าเนาะให้มากที่สุดนะคะความรู้เข้าหาตัวเพราะปัจจุบันแต่ละประเทศมีกลุ่ม คนไทยช่วยคนไทยนะคะเนาะดีมากๆเป็นคำแนะนำดีมากๆนะคะแต่ละประเทศมีคนไทยช่วยคนไทยใน Facebook มีสถานที่ ของ สถานทูตนะคะมีหมดเลยนะมันเป็นจุดที่พูดคุยถามไถ่กับหาทางออกก่อนนะคะก่อนที่เราจะใจร้อนรีบออกไปแล้วเราจะเสียเปรียบฝรั่งนะคะพี่น้องจ๋ามาแล้วนะสู้ๆสู้ๆอย่างมีสติร้องไห้ได้เช็ดน้ำตาคิดให้หนักแน่นนะคะเคลียร์ให้พร้อมกัดให้จมฟันนะคะ เนาะสู้ให้เต็มที่แล้วเตรียมตัวก้าวเลือกและให้โอกาสตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าเลวจนเกินไปไร้ค่าจนเกินไปเห็นเราเป็นทาสอย่าเสียเวลานะคะเพราะเรา ยังจะมีโอกาสหาคนใหม่ได้ดีกว่าหรือลุกขึ้นมา ยิ่งถ้าเราทำงาน ไม่ต้องเขาเรียกเป็นภาระของหลวงเนี่ยอย่าได้กลัว อย่าได้กลัวนะคะการทำงานเนี่ยมันเป็นภูมิป้องกันสำหรับเราดีมากๆโอกาสหาสามีที่ดีมันก็จะเป็นสิทธิ์ที่เรา มีเวลาเลือกใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนกับคนที่ฉุกเฉินที่จะต้องรีบคว้าหาผู้ชายโดยที่คนไม่มีงานทำเนาะแต่ถ้าอันนั้นคือความกล้ามันมีทางเลือกสารพัดที่จะมีนะคะกล้าได้ กล้าได้ กล้าเสียเราก็จะมีโอกาสรุ่งเนาะไปข้างหน้าได้เร็วมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานในสายตาของคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำเพื่อตัวเรานะคะเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากกำลังใจถึงพี่น้องทุกคนด้วยภาพสวยๆนะคะก่อนเข้างานที่เดิม <laughs> ลงรถเมล์หน้าโบสถ์นะคะ นี่เลยเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกประการนะคะปีใหม่แล้วเนาะสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปให้หมดลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะยิ้ม นะถึงแม้วันนี้จะเหนื่อยหรือร้องไห้อยู่นะคะยิ้มยิ้ม1 นาทีกับยายจ๋า แล้วลุกขึ้นสู้ต่อไปนะคะ โอกาสจะเป็นของเราแน่นอน อย่าเสียเวลาจมปักกับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตนะ เราเท่านั้นที่จะมีโอกาสก้าวหนีมัน เราเท่านั้นที่จะให้โอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีนะคะ กับหัวใจเรานะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ที่การตัดสินใจเนาะ ก้าวข้ามความกลัว ก้าวข้ามสิ่งที่เลวร้ายนะคะ ก้าวข้ามมันออกมา รับสิ่งใหม่ๆ กับโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยเนาะ อีแจ๋วไปทำงานก่อนค่ะ สู้ๆเนาะ บ๊ายบาย สวยงามสวยงามนะคะ ชีวิตเมืองศรีวิไลมัน สวยหรูแต่ในภาพนะคะ แต่ชีวิตจริง ต้องสู้อีกมากมายเนาะ แต่ถ้าเรานึกถึงความภูมิใจนะคะ ในสิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราทำเพื่อครอบครัว อันนี้ก็สุดยอดแล้ว เราคือผู้โชคดีพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปไปไปทำงาน <chuckles>